ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับอัลเฟรโดนะครับผม เป็น airport ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับผม อันดับหนึ่งเลยนะ แล้วเป็นอันดับสองของโลกเนาะ เห็นอยู่บนเขาเนี่ย คืออยากรู้เหมือนกันนะ ว่าราคาจะเท่าไหร่ คือตอนนี้นะเรากำลังขับรถ สอง ชั่วโมงนะ เพื่อไปสิ่งสิ่งนี้นะ เพื่อนๆดูตรงนี้ไม่น่าเชื่อเลย ทั้งๆที่เป็นใกล้ๆบนเขาแล้วนะ มีร้านอาหารไทยด้วยนะครับ โอ้โห สนับสนุนโดย Easy Study Abroad สนใจเรียนต่อสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดากับเซตสามารถติดต่อทาง ไลน์ แอดหรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ
I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank, and it ain't that long till I'm back at the farm.
สวัสดีครับ ผมมาเจอกับเซทอีกแล้วนะครับ กับช่อง SETH CHAD เนาะจะบอกว่าตอนนี้เซตอยู่ที่ดัลลัสนะครับผมอยู่ที่สนามบิน ดี เอฟ ดับเบิลยู เนาะก็ยังไม่บอกละกันเดี๋ยววันนี้จะไปที่ไหน จะบอกว่าสิ่งที่ที่เซตจะไปเนี่ยเป็นที่ที่แบบมีความ unique แล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลยนะครับผมอ่ะอยากรู้ว่าเซตจะพาไปที่ไหนตามเซตมาเลยหลายคนแอบงงนะห้องน้ำใช่ไหมมันจะมีทั้งหมดสามอันงงว่าคืออะไรบ้าง อันนี้จริงๆมันคือสบู่ และนี่คือน้ำครับ แล้วอันนี้ก็คือที่เป่ามือ พีคไปอีกนะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆอะไรหลายๆคนคิดว่าเซตอยู่ไหน เหมือนอยู่ห้างใช่ไหม ตอนนี้เซตอยู่ที่เดนเวอร์ Corolado นะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ Denver International Airport นะ หลายๆคนไม่รู้ว่าเดนเวอร์มันมีจุดเด่นยังไง มันเหมือนห้างเลยใช่ไหม คือ Denver International Airport เนี่ยเป็น airport ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับผม อันดับหนึ่งเลยนะ แล้วเป็นอันดับสองของโลกเนาะ จะใหญ่แค่ไหนกัน อ่ะ ตามเซตมา สนามบิน Denver International Airport นะครับเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ด้วยพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรวมประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอเคอร์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็จะบอกว่าสนามบินเนี่ยมีรันเวย์ที่ยาวที่สุดใน North America ด้วยในอเมริกาเหนือนี่แหละก็คือมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ฟุต หรือประมาณ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนั่นเองนะ แล้วจะบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสนามบินเดนเวอร์เนี่ยรองรับผู้โดยสารมากกว่า หกสิบเก้า ล้านคนนะทำให้เป็นหนึ่งในสนามบินที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในโลกเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมครับเมื่อกี้แถวยาวมากใช่ไหมคือจะบอกว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับเดือนเมษใครที่อยู่อเมริกาเนาะถ้าสมมติว่าคุณไม่มี Real ไอ ดี อะไรเงี้ยตอนนี้คือสามารถใช้พาสปอร์ตได้อยู่นะครับแล้วตอนนี้ถ้าสมมติเรายังไม่มี Real ไอ ดี อะครับสามารถที่จะ อ่าใช้ ไอ ดี ปกติได้อยู่อ่าหลายๆคนคือ Real ไอ ดี คืออะไร Real ไอ ดี คือคนอ่าเหมือนเราต้องยืนยันตัวตนว่าเราอ่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาอยู่ต้องถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็หรือว่าคนที่จะเป็นใบเขียวหรือคนเป็น citizen นะครับก็คือต้อง prove ตัวเองนะครับผมแล้วก็มาทำ Real ไอ ดี ที่ ดี เอ็ม วี เนาะก็คือ Real ไอ ดี เนี่ยจะเป็นการยืนยันตัวตนสามารถใช้ขึ้นเครื่องได้นะครับแล้วก็ใช้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับ government ได้เหมือนกันแต่ถ้าสมมติเราไม่มี Real ไอ ดี เราก็สามารถใช้พาสปอร์ตได้เหมือนกันนะครับผมหลายๆคนอยากรู้ว่า Real ไอ ดี เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับก็คือง่ายๆเลยเป็นนักเรียนทำได้ไหมก็คือเป็นนักเรียนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมก็นักเรียนก็มีเอกสารหลักๆเนาะ ไอ เก้าสิบสี่ ไอ ยี่สิบ พาสปอร์ตวีซ่านะครับผมแล้วก็ proof of address นะถ้าบางคนมีโซเชียลนะครับก็เอาหมายเลขโซเชียลด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วถือไปที่ ดี เอ็ม วี เนาะแล้วก็ไปทำ ไอ ดี ได้แต่ถ้าบางคนอยากได้เป็นอ่าใบขับขี่ก็ไปสอบข้อเขียนก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือไปนัดสอบแล้วเราก็แจ้งเขาว่าขอเป็น Real ไอ ดี นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เป็น Real ไอ ดี นะเดี๋ยวยังไง detail เซตใส่ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะว่า Real ไอ ดี ทำยังไง อาเซตถึงแล้วนะครับก็ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับอัลเฟรโดนะครับผม Are you flying from แอล เอ right?
Yes, L A.
Yes. Your first time in Denver? No?
No, I've been here before. Yeah.
Okay, okay.
Yeah.
เดี๋ยวดูนะว่าทริปเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไป train นะครับผมก็จะบอกว่าสะดวกสบายเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าใครมาที่เดนเวอร์นะก็ถึงสนามบินข้างหลังเซตแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านั่งเข้าไปในเมืองเลย ก็จะบอกว่าใครที่มาลงที่สนามบิน Denver International Airport เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้านะครับจากสนามบินไปในเมืองได้เลยโดยที่สะดวกสบายมากเลยนะครับ ก็ราคา ticket นะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบ เหรียญต่อคนนะครับ แต่ก็จะมีเวลาอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะ ยังไงแล้วนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวที่เดนเวอร์นะแล้วก็ลงสนามบินนี้ก็สามารถลองใช้บริการรถไฟฟ้าดูได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเช่ารถเงี้ยก็จะมีแบบว่า shuttle bus ที่สามารถนั่งรถเพื่อที่จะไปเอา รถที่เช่าไว้ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเซตก็นั่งมาลงที่ Union Station นะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ Good morning นะครับผมก็เมื่อวานเราถึง ที่เดนเวอร์เนาะก็ดึกละแล้วก็วันนี้ตอนเช้านะครับหลายๆคนอยากรู้ว่าเดนเวอร์มีอะไรดีบ้างแล้วทำไมคนถึงชอบมาที่นี่กันนะจะบอกเลยว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ชอบมาเที่ยวที่นี่กันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองแบบอารมณ์แบบถ้าหน้าหนาวก็คือ snow หนักเลยอะแล้วก็มี Aspen ตอนนั้นเนาะที่เซตมานะครับทำคลิปด้วยแต่ครั้งเนี้ยเซตจะพาไปที่ไหนนะครับผมจะบอกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าเพราะที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าถ้าคนชอบธรรมชาตินะแนะนำเลยนะครับและเดี๋ยวเดนเวอร์มีอะไรน่าสนใจอีกนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปนี้เลยนะจ๊ะคือตอนนี้นะเรากำลังขับรถสองชั่วโมงนะเพื่อไปสิ่งสิ่งนี้นะครับอยากรู้ว่าเป็นอะไรต้องตามเซตมานะครับ อ่าหลายๆคนเห็นตึกตรงนี้นะครับว่าเป็นอะไรใช่ไหม ก็ตรงนี้เป็น University of Colorado นะครับผมนี่มหาลัยที่โด่งดังในรัฐนี้นะครับ
Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing.
นะครับเพื่อนๆสังเกตเนาะข้างทางคือแบบจะบอกว่าสวยมากแล้วก็บ้านแต่ละหลังอะเซตเห็นอยู่บนเขาเงี้ยคืออยากรู้เหมือนกันนะว่าราคาจะเท่าไหร่ คือแบบเซตว่าน่าจะแพงพอสมควรเลยแหละแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่แล้วคือแบบถ้าเรามาอยู่ที่เนี่ยลองจินตนาการดูว่ากว่าจะแบบขนข้าวของอะไรขึ้นมาเพราะแถวเนี้ยไม่ค่อยมีซูเปอร์มาร์เก็ตเท่าไหร่เนาะแต่ก็จะมี coffee shop บ้างนะข้างๆ คือใครที่ชอบธรรมชาติแนว hiking แนวแบบว่า อ่าปีนเขาอะไรเงี้ยเซตแนะนำเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ Emerald Lake นะครับก็ซึ่งห่างจากตัวเดนเวอร์อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะจะบอกว่าที่แห่งนี้นะถ้าช่วง fall เนี่ยก็คือหลายๆ คนต้องมาให้ได้เลย แล้วจะบอกว่าการจองเข้าไปเนี่ยก็คือต้องแย่งกันจองและจองยากมากเลยนะครับสังเกตบรรยากาศรอบข้างดูนะระหว่างทางไปนี่คือแบบธรรมชาติสุดๆเลย คนที่ชอบธรรมชาติเนี่ยหรือว่าคนที่ชอบเกี่ยวกับ hiking แล้วก็บรรยากาศสวยๆอากาศดีเนี่ยจะบอกว่าควรที่จะมาที่นี่เลย เพื่อนๆดูตรงนี้ไม่น่าเชื่อเลย ทั้งๆที่เป็นใกล้ๆบนเขาแล้วนะ มีร้านอาหารไทยด้วยนะครับ โอ้โห แล้วราคาแก๊สที่นี่นะครับ ก็อยู่ที่ สามเหรียญสี่สิบสอง นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงนะครับ ถือว่าโอเคเลยอะ
For a whole year.
I see.
Every national park in the U S.
Okay.
Eh,
Sorry. <laughs> ก็นี่นะครับ ตอนนี้เซตกำลังจะถึงแล้วกำลังจะต่อแถวเข้าไปนะ จะบอกว่าตั๋วที่จะเข้าไปเนี่ยต้องแย่งกันมากเลยนะ เชื่อเลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่unique มาก แล้วก็การที่จะซื้อตั๋วเนี่ยต้องนั่งรอหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็รอแบบว่าตั๋วหลุดว่าคน cancel ตั๋วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเข้านะก็แค่ สอง เหรียญเองถูกมาก แต่การที่จะได้ตั๋วมาเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะ ก็จะมีแบบว่า annual pass ด้วยนะครับ ก็คือแบบทั้งปีเราสามารถเข้า National Park ทั้งหมดได้เลยใน U S How much is that again?
eighty dollars
eighty dollar
one year.
So you can go any park in this.
Any national park in the U S.
Oh, okay, that's so good. นี่นะครับ ใครเป็นแฟนขา hiking หรือว่าอาชอบ National Park ก็สามารถซื้อ annual pass ได้เนาะ Nice to meet you.
Hello. Hi.
Hey, got your time entry? What time's it for?
Yes, it's for um I think it's oh it's noon actually. Is it?
You have to wait till noon.
Oh, okay. I see.
Yeah, look around and come back and see us after noon.
Oh, I see. Okay, thank you.
You're welcome.
Yeah.
ก็สรุปแล้วนะครับ เห็นไหมเขาแบบว่าค่อนข้าง strict มากเลยก็คือเข้ายังไม่ได้นะ เพราะซื้อตั๋วตอนเอ่อ twelve p m
Yeah.
So we cannot come early, like even like ten minutes.
ten minutes. Yeah.
What?
Yeah.
ตอนนี้ก็คือต้องกลับรถนะครับ แล้วก็ต้องวนมาใหม่ รออีก สิบ นาทีนะครับ เพราะว่า park เนี้ยมันค่อนข้างคือเขาค่อนข้างจะจำกัดคนเข้ามามากเลย แล้วก็เป็น park ที่คนค่อนข้างนิยมมาก แล้วช่วงเนี้ยช่วง fall ด้วยก็คือคนจะเยอะมากเลยนะ
Hello. Made it back. <laughs> So you have the time entry. Uh, am I able to purchase? Do you have the the all access pass?
ตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาใน park เรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศนี่คือแบบคุ้มค่ากับการรอคอยจริง ๆ เลย
Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing. Written like a poem, but with broken wings. How can I love you now?
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมานะครับแล้วก็จอดรถไกลหรือว่าอาจจะไม่สะดวกแบบว่าขับรถมาถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะมีแบบ shuttle bus ของ Visitor นะครับสามารถนั่งแล้วมาลงตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ hiking ขึ้นไป แล้วก็กลับมาแล้วนั่ง shuttle bus กลับไปที่รถเราได้เหมือนกันครับ
You move out of my heart.
ตอนนี้นะครับเซตก็เริ่ม hiking ขึ้นมาแล้วนะ จะบอกว่าข้างบนน่ะมันเป็นบนเขาเนาะออกซิเจนคือน้อยมาก คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลย ตอนนี้จุดแรกที่พักนะครับก็คือ Bear Lake ใช่ไหม Bear Lake โอเค
Right here.
<laughs> ครับผม ก็จะบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากแล้ว How is it? How you feel right now?
Out of breath. Like, <gasps>
Yeah, out of breath. You need C P R.
because we're like three thousand meters
Okay, so jump.
above.
Find some fish for me tonight.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore.
นี่นะครับ สิ่งที่ hiking มาก็เพราะมาที่นี่นะครับ ก็คือ Emerald Lake นั่นเองนะ ก็คือเป็นแบบจุดที่ใครมาที่เดนเวอร์นี้ควรจะมาเลยนะครับผม hiking ชั่วโมงกว่ามาเพื่อสิ่งนี้คุ้มจริงๆครับ
อยากจะบอกเลยนะครับว่าคิดผิดมากที่มาเที่ยวรัฐ Corolado นะครับ เพราะว่ามาแล้วไม่อยากกลับเลยนะครับ อยากย้ายมาอยู่ที่นี่เลย เพราะว่าธรรมชาติที่สวยงามด้วย แล้วก็ผู้คนเป็นมิตร friendly น่ารักมากเลยนะครับที่นี่ แล้วอย่างหนึ่งคือ Corolado ไม่ได้มีแค่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ก็คือนั้นเซตแวะไปคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม ด้วยนะ จะบอกว่าจัดอยู่ที่ stadium แล้วก็วิวหลักล้านเลยแบบอย่างหรูเลยนะครับผม ก็ถ้าใครมาเที่ยวสหรัฐอเมริกานะแล้วมองหารัฐที่เป็นธรรมชาติและผู้คนที่เป็นมิตรและรัฐที่ปลอดภัย รัฐ Corolado ตอบโจทย์เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye จาก Corolado ครับ